โอเคครับ วันนี้จะมารีวิววิธีการบันทึก Ncdscreen ในกรณีกลับมาคีย์ย้อนหลังนะครับ เช่นนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด นะ ก็อันดับแรกเราก็เข้าการให้บริการแล้วก็การให้บริการสำหรับเจ้าหน้าที่ก็จะเจอหน้าอย่างนี้ ก็วันนี้วันที่ สิบแปด เราจะคีย์ข้อมูลย้อนหลังวันที่หนึ่ง อ่าใช่วันที่อ่าสามสิบ นะครับทำยังไงก็ไปล็อกวันที่มารับบริการ ติ๊กล็อกวันที่มารับบริการนะ แล้วก็ใส่เวลา เสร็จแล้วก็เลือกคนไข้นะครับ อืมพอเลือกเสร็จก็ แล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีการอะไรนะ มี free schedule ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันไม่มีนะครับ พอไม่มีความน่าสนใจในการบันทึกก็คืออย่างเดียวก็คือเราบันทึกเพื่อส่ง เอช ดี ซี เท่านั้นนะครับ แล้วก็เราก็บันทึกเพื่อให้ประเมินคนไข้นะครับ จะเช็คสิทธิ์หรือว่าจะ authent ก็ได้ตรงนี้นะครับ authent ก็มาตรงนี้เช็คสิทธิ์ก็นี้นะครับ เคสนี้แต่เราไม่ได้ทำเบิกอะไรนะครับ แต่ว่า authent ไม่ได้เพราะว่ามันย้อนหลังนะครับ เป็นการบริการของวันที่ สามสิบ นะครับ ตัวสิทธิ์ตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับ ก็เข้าสู่รับบริการนะ ก็คัดกรองความดันเบาหวานนะครับ ก็ใส่ข้อมูลให้ครบนะครับ ซึ่งตัว Ncdscreen ก็เหมือนเวอร์ชั่นที่ Key Real Time นะครับ จะต้องมีรอบ A แล้วก็จะต้องมี บี พี ครั้งที่สองด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอน fasting ก็ไปใส่ในตัวตอน Ncdscreen นะบันทึกตรงนี้ก็ Ncdscreen นะครับจะเขียนเป็นคัดกรองความดันเบาหวานก็แล้วแต่นะครับกดบันทึกเสร็จแล้วก็วินิจฉัยนะครับ คัดกรองความดันเบาหวานมา กดตรงนี้ก็มาหมดแล้วนะครับ ไม่มียานะครับ แล้วกดบันทึกตอนนี้ก็จะวิ่งไปวิ่งไปในในนี้นะครับ ก็สูบบุหรี่ไหม ก็ใส่ข้อมูลไปนะครับ ตัวนี้จะออก Special พี พี ให้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็น้ำตาลเท่าไรนะครับ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ เนี่ยข้อมูลก็จะวิ่งลงมาตรงนี้นะครับ วันที่ สามสิบ เห็นไหมนะครับ ล็อกวันที่ล็อกตรงนี้ Ncdscreen อันเนี้ยก็จะออกเพื่อส่ง เอช ดี ซี ก็จะเป็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการ คีย์ Ncdscreen ย้อนหลังนะครับ ในเวอร์ชันที่สอง